สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้านะสำหรับในเช้าวันนี้นะครับ ก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงบำเหน็จของอาณาจักร บำเหน็จของอาณาจักรนี่เป็นบำเหน็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ อาณาจักรสวรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องแย่งชิงเอานะ ผู้ที่เข้มแข็งเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่แย่งชิงเอาได้ครับ โอ้พระเยซูเจ้า ความเข้มแข็งเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับความตั้งใจของเรา คือความตั้งใจของเราในวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่ ความตั้งใจของเราเนี่ยถ้าไม่ใช่อยู่ฝ่ายมารก็อยู่ฝ่ายพระเจ้า เราต้องมีความตั้งใจที่อยู่ฝ่ายพระองค์ ความตั้งใจของเราต้องเข้าสนิทเป็นหนึ่งกับพระองค์ ก็จะทำให้เราเข้มแข็งนะฮะ ก็สามารถแย่งชิงอาณาจักรสวรรค์ได้ แต่ถ้าความตั้งใจของเราอยู่ฝ่ายมารเนี่ยเราพ่ายแพ้อ่อนแอแน่นอนเลย นะเพราะฉะนั้นความตั้งใจเราต้องอยู่ฝ่ายพระองค์นะเป็นหนึ่งกับพระองค์ เราจะเข้าสนิทความตั้งใจเป็นหนึ่งกับพระองค์ก็เหมือนกับผู้มีชัยชนะเขาบอกต้องพึ่งพระโลหิตของพระเมษโปดก ในหนังสือวิวรณ์บทที่12ข้อ11เนี่ย เขาเหล่านั้นได้มีชัยชนะต่อมันเนี่ยชัยชนะต่อมารเนี่ยด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกต้องปรับใช้พระโลหิตเสมอนะ เพราะถ้าไม่มีพระโลหิตเนี่ย แม้เราอยากจะตั้งใจอยู่ฝ่ายพวกเราก็ไม่กล้าเพราะมโนธรรมมันฟ้องร้องเพราะยังมีความผิดความบกพร่องอยู่ ต้องหมั่นพึ่งพระโลหิต สองเนี่ยก็คือต้อง ประกาศคำพยานของตน ก็หมายว่าเราต้องเป่าประกาศชัยชนะของพระคริสต์เสมอนะฮะ เราไม่เป็นอะไรเราไม่สามารถ พระคริสต์ได้ชัยชนะแล้วฮาเลลูยา เราอยู่ฝ่ายพระองค์เราก็ร่วมชัยชนะกับพระองค์ สามนะก็สำคัญมากคือต้องไม่เสียดายที่จะพลีชีพฝ่ายจิตแม้ต้องถึงตายนะฮะ นี่นะฮะก็คือข่าวสารในเช้าวันนี้เราต้องยินดีพลีชีพฝ่ายจิตของเรานะ ยอมสูญเสียชีวิตฝ่ายจิต เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราต้องปฏิเสธตัวเองแบกกางเขนและยอมสูญเสียชีวิตฝ่ายจิต โอ้พระเยซูเพราะว่าชีวิตฝ่ายจิตของเราเนี่ย ข้างในเนี่ยมันมีซาตานเนี่ยมันตั้งป้อมอยู่ในความคิดของเราเนี่ย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องยอมสูญเสียชีวิตฝ่ายจิต ต้องปฏิเสธมันต้องเอาไปตรึงกางเขนนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยซาตานมันก็จะมีฐานะ แล้วกระทั่งต้องฝึกฝนเนี่ยเอาความคิดเนี่ยเอาไปตั้งไว้ในวิญญาณ ไม่ตั้งไว้ในตัวในจิตของตัวเองหรือว่าในเนื้อหนัง ต้องเอาไปตั้งไว้ในวิญญาณ เช่นนี้เนี่ยเราก็จะได้รับชีวิตและสันติสุข โอ้พระเยซูเจ้า แล้วก็การที่เราจะโลดเต้นยินดี ในวันที่พระองค์เสด็จมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไปโลดเต้นเอาวันนั้นวันเดียวนะฮะมันต้องโลดเต้นยินดีตั้งแต่วันนี้แหละครับถ้าเรามีการมองเห็น เกี่ยวกับบำเหน็จที่ยิ่งใหญ่นี่นะ เราต้องมีความชื่นชมยินดีเลยตั้งแต่ในวันนี้ และตรงนี้ว่าเราต้องรักพระองค์ด้วยแม้พระองค์เรายังไม่ได้เห็นแต่เราก็รักพระองค์ รักพระองค์มันไม่ใช่วันนั้นพระเยซูมาแล้วเราถึงจะรักพระองค์นะ รักพระองค์ตั้งแต่วันนี้เลยเดี๋ยวนี้เวลานี้ และเราต้องยินดี เพราะเหตุความรักนี้เราต้องชื่นชมยินดี ด้วยการโลดเต้นเลยฮะซึ่งไม่อาจจะบรรยายได้เต็มด้วยสง่าราศี โอ้พระเยซูเจ้า เราต้องลิ้มรสล่วงหน้าเนี่ยตั้งแต่ในวันนี้นะครับ เอเมน ถ้าหากว่าเรารักองค์พระผู้เป็นเจ้านะ ความรักนี่ก็คือทำให้เรารับสุขพระองค์ เรารักสิ่งใดเราก็จะรับสุขสิ่งนั้นนะครับถ้าเราไม่รักพระองค์เราก็ไม่สามารถรับสุข โอ้พระเยซู และแน่นอนนะความรักนี้เนี่ยมันก็มาจากความเชื่อ เมื่อเราสามัคคีธรรมติดต่อกับพระองค์เรามี ความเชื่อถ่ายเทเข้าสู่ภายในเรา ก็ทำให้เราเกิดความรักต่อพระองค์ขึ้นมา เอเมนครับ แล้วรักพระองค์เนี่ยก็ไม่ใช่รักแบบธรรมดาด้วยรักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจอ่ะก็เรียกร้องของพระองค์เราก็สามารถรับสุขพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อเรารับสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีมีสันติสุข แล้วบางทีพี่น้องก็อาจจะบอกว่าสภาพการเนี่ยมันไม่ชวนให้ชื่นชมยินดีเลยสภาพการทุกวันนี้เศรษฐกิจปัญหาสารพัด โควิด -19 ก็ยัง ไม่จบสิ้นนะสงครามก็มาสินค้าก็แพงการทำมาหากินก็ลำบาก มันมีอะไรที่น่าชื่นชมยินดี ถูกต้องแล้วฮะในโลกนี้มันไม่มีอะไรน่าชื่นชมยินดีเลยครับมันมีแต่ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังนะ แต่ เราสามารถยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะ คือมันเป็นอย่างนี้นะเหมือนกับ ที่เราพูดไปเมื่อ2 วันที่แล้วบอกว่าพลไพร่ของพระองค์ต้องผ่านการทดสอบต้องผ่านด่าน พลไพร่ชาวอิสราเอลต้องผ่านด่าน42ด่านนะกว่าจะเข้าสู่แผ่นดินงาม ด่านที่5มีด่านหนึ่งนะชื่อว่ามาลา มาลาแปลว่าอะไรแปลว่าน้ำขม สภาพการพลไพร่ตอนนั้นเนี่ยน้ำมันขมหมดอ่ะทุกคนก็ขมหมด มันไม่มีน้ำเหลือน้ำขมเท่านั้นน่ะ แต่ทำยังไงฮะ พระเยโฮวาห์บอกให้โมเสสตัดต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วทิ้งลงไปในน้ำก็กลายเป็นน้ำหวาน ก็คือต้นไม้แห่งชีวิตต้นไม้นั้นคือต้นไม้แห่งชีวิตต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยทำให้น้ำขมกลายเป็นน้ำหวาน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยภายนอกของเราขมก็จริงนะแต่ถ้าเรารักพระองค์เรารับสุขพระองค์ด้วยความยินดีนะภายในเราก็หวานชื่นนะครับ ภายในเรามีความยินดีนะข้างนอกตรงทุกข์ลำบากยากแค้นแต่ข้างในเนี่ยต้องมีความยินดี อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ชีวิตคริสเตียนเนี่ยยินดีเนี่ยไม่ใช่ยินดีทางภายนอกครับแต่ยินดีทางภายใน อันนี้เป็นสำคัญเลยครับ โอ้พระเยซูเจ้า ข้างในเนี่ยมีน้ำหวานนะข้างนอกจะเต็มไปด้วยน้ำขมแต่ข้างในต้องมีน้ำหวาน ถ้าข้างนอกก็ขมแล้วข้างในก็ขมตามด้วยอย่างนี้ก็หมดนะอย่างนี้ก็เหมือนชาวโลกนะ มันก็จะไม่มีทางเกิดผลลัพธ์ ของความเชื่อคือความรอดของจิตนะมันจะไม่เกิดขึ้นนะโอ้พระเยซูเจ้าเรายังต้องประสบการณ์เพราะเหตุความรักเนี่ยเรามารับสุของพระผู้เป็นเจ้าและทำให้เรามีความชื่นบานในใจนะพระมีบอกพระคำของพระองค์ข้าพเจ้าได้กินแล้ว พระคำของพระองค์ทำให้ข้าพเจ้ามีความปิติยินดีและมีความชื่นบานในใจนะใจของเราก็จะชื่นชมยินดีนะ โอ้พระเยซูเจ้า ชีวิตคริสเตียนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราไม่ได้ไปยินดีกับชาวโลก ชาวโลกเขาก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้สารพัดของเขาฮะ คริสเตียนเราเนี่ยไม่ใช่หาความสุขด้วยวิธีการเหล่านั้นเนี่ย แต่ด้วยการมาเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้ามารับสุขพระองค์ รับสุขพระองค์เป็นการพักสงบแห่งสบาโต เพราะพระองค์บอกชัดเจนแล้วพระองค์เป็นเจ้าแห่งวันสบาโต พระองค์ก็คือสงบสุขนะ เราลำบากตาตังเหน็ดเหนื่อยต้องมาหาพระองค์พระองค์ให้เราสงบสุข เอเมนต้องมีความเชื่อ ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ต้องรับสุขในเรื่องนี้ในชีวิตคริสเตียนของเรา เอเมนและอีกอันหนึ่งนะก็คือ เฮบรายบทที่10ข้อ39ว่าแต่เราทั้งหลายไม่ใช่คนที่กลับถอยหลังจนถูกทำลาย คริสเตียนของเราเนี่ยก็คือเราไม่ควรถอยหลัง เราควรจะต้องเป็นผู้ที่มุ่งหน้า เพื่อบรรลุเข้าสู่สง่าราศีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องดีเคยหนุนใจเหมือนกับ ดาเนียลเนี่ยอยู่ในบาบิโลนเนี่ย เพื่อนเขา3คนเนี่ยเจอสภาพแวดล้อมที่ ทนทุกข์ลำบากเจอการข่มเหงสารพัดเนี่ย แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไงฮะไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยไม่อ่อนแอสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด ผมนี่ประทับใจมาก 3-4 คำนี้นะผมพูดกับตัวเองเสมอเลย ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยไม่อ่อนแอสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด โอ้พระเยซูเจ้าอันนี้เราต้องประกาศนะ พอเราประกาศบ่อยๆเนี่ย คำที่เราประกาศมันก็จะเป็นจริงนะ วันนี้เลยนะเราไม่ใช่คนธรรมดานะเราเป็นบุตรของพระเจ้านะฮะ เหมือนกับพระเจ้าของเราตรัสคำไหนก็เป็นคำนั้นนะ พระองค์ตรัสแล้วต้องสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเราพูดเนี่ยก็สามารถสำเร็จได้เหมือนกันนะถ้าเรามีแต่มาพูดเรื่องน้ำขมเนี่ยประกาศแต่ความขมขื่นของชีวิตเนี่ย พี่น้องก็จะขมขื่นไปเรื่อยๆนะคราวนี้ จะไม่มีสันติสุขนะ เราต้องเป่าประกาศเลยข้าพเจ้าไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยไม่อ่อนแอข้าพเจ้าสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด เอเมนพอเราประกาศอย่างนี้เนี่ยขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าก็จะมาเพิ่มกำลังให้เรา เราต้องมีความเชื่อแล้วก็บากบั่นมุ่งหน้า เราอย่าได้ หาเรื่องอ่อนแอหาเรื่องท้อถอยนะไม่ใช่อย่างนั้นนะคริสเตียนเราความตั้งใจเราเนี่ยต้องเข้มแข็งนะ ซึ่งพี่น้องลีก็บอกว่าเราทั้งหลายอย่าได้เป็นเหมือนกับแมงกะพรุนในทะเล แมงกะพรุนในทะเลเป็นไงน้ำซัดมาซ้ายก็ไปซ้ายน้ำซัดไปขวาก็ไปขวานะ อันนี้คือแมงกะพรุนนะความตั้งใจของบางคนเป็นเหมือนแมงกะพรุนอันนี้มันไม่ถูกนะความตั้งใจเราต้องเด็ดขาดเลยฮะ เราต้องเหมือนกับพระองค์พระองค์ก็คือพระอาเมนอาเมนแปลว่าอะไร เราอาเมนกันทุกวันนะอาเมนแล้วผลลัพธ์เป็นไงต้องเป็นไปตามอาเมนก็คือว่า แน่นอนมั่นคงไว้วางใจได้นี่คืออาเมนเราต้องเป่าประกาศเสมอข้าพเจ้าต้องเป็นคนที่แน่นอนต้องเป็นคนที่มั่นคงต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ เอเมน องค์พระผู้เป็นเจ้าชอบชอบพระทัยกับคนเหล่านี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเพิ่มกำลังให้แก่เราทุกคนนะให้เราเข้าสู่ภาคปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะ ยินดีที่จะ ร่วมแบกกางเขนก็ยอมสูญเสียชีวิตฝ่ายจิตและวันนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับสุขในจิตของเราอีกครั้งหนึ่งในอาณาจักรพันปี โดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยในหนังสือ มัทธิวนะบทที่25ก็21 23เนี่ยจริงๆตรงนี้เนี่ยเราแก้ไขไว้แล้วครับฉบับฟื้นฟูฮะ เจ้าจงเข้ามาร่วมความยินดีของนายเถิดเนี่ยมันต้องแก้เป็นว่าเจ้าจงเข้ามารับสุขความยินดีของนายเถิดนะ เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้านะ ในวันนั้นเราจะรับสุขความยินดีของนายเราก็ต้องรับสุขตั้งแต่วันนี้นะต้องมีภาคปฏิบัติในการรับสุข เอเมนครับขอให้เรารับสุขพระองค์ทุกวัน อาเมนรักพระองค์รับสุขพระองค์ ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยไม่อ่อนแอไม่กลับถอยหลังนะมุ่งหน้าจนบรรลุเข้าสู่ธงชัยก็คือรับสง่าราศีร่วมกับองค์ผู้เป็นเจ้าของเราขอบคุณพระเจ้าครับอาเมน